สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review นาฬิกา Casio G-Shock นะครับรุ่น mtg-m900 นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิการุ่นที่มีรูปทรงตามแบบนาฬิกา G-Shock ยอดนิยมในช่วงต้นต้นปี สองพัน นะครับ โดยรูปทรงแบบนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายๆกับนาฬิการุ่น จี ดับเบิลยู ห้าร้อย นะครับ แต่จะมีความต่างตรงที่การแสดงข้อมูลบนหน้าปัดเนี่ยจะต่างกันนะครับ คือ layout การจัดวางตัวเลขต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวกรอบแล้วก็สายของตัวนาฬิกาเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้นะกับรุ่น จี ดับเบิลยู ห้าร้อย นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะมีตัว M อยู่ในรหัสรุ่นด้วยนะครับ โดยตัว M เนี่ยก็หมายถึงระบบ Multiband หก นะครับ คือนาฬิกาตระกูล mtg เก้าร้อย เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ยุคนะ ก็คือยุคแรกเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่าเป็น Gen หนึ่งได้นะครับ โดยรุ่น mtg เก้าร้อย เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใช้ระบบ Web Sector นะครับในการรับสัญญาณสำหรับการปรับตั้งเวลานะครับ ในขณะที่รุ่น mtg m900 เนี่ยจะเป็น Gen ที่สองนะครับ ก็คือตัวเครื่องนาฬิกาเนี่ยถูกปรับมาใช้ในระบบ Multiband หก นะครับ ก็ทำให้สามารถจะรับสัญญาณในการปรับตั้งเวลาผ่านคลื่นวิทยุนะครับจาก หก สัญญาณทั่วโลกได้นะครับโดยทั้งสองเรือนนี้นะครับที่ผมนำมา review ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น mtg m900 เหมือนกันนะครับ โดยรหัสรุ่นย่อยจะต่างกันนะ เรือนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น mtg m900 ดี เอ นะครับ ส่วนเรือนทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็น mtg m900 บี ดี นะครับจุดเด่นของนาฬิกาตระกูล mtg ก็คือเป็นนาฬิกาที่เน้นการนำโลหะนะครับเข้ามาผสมผสานกับวัสดุที่เป็นเรซินนะครับในการทำเป็นตัวนาฬิกาขึ้นมานะแล้วก็นาฬิกา mtg m900 รุ่นนี้นะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกา mtg รุ่นสุดท้ายก็ได้นะครับที่มีการแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยนาฬิกา mtg ในยุคหลังๆเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่เป็นอนาล็อกนะครับหรืออนาล็อกผสมดิจิตอลเป็นหลักแล้วนะครับแล้วก็เรือนทางด้านขวามือนี่ครับคือ mtg m900 บี ดี เนี่ยก็เป็นนาฬิกาตระกูล mtg ตัวสุดท้ายนะครับที่ใช้การแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งออกวางจำหน่ายในช่วงปลายปี สองพันสิบสี่ นะครับพูดง่ายๆคือหลังจากปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ย mtg ไม่ได้มีรุ่นที่เป็นหน้าจอแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับโหมดต่างๆในการใช้งานของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็เหมือนกับนาฬิกา G-Shock พื้นฐานทั่วไปนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบทับโซล่านะครับคือตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับทำให้สามารถจะรับพลังงานแสงนะแล้วก็แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวนาฬิกาได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาแบบ Radio Solar นะครับคือใช้พลังงานแสงแล้วก็สามารถรับคลื่นวิทยุในการปรับตั้งเวลาได้นะครับทีนี้โหมดต่างๆของนาฬิการุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ที่หน้าแรกของตัวนาฬิกานะครับด้านบนก็แสดงวันของสัปดาห์นะครับทางด้านซ้ายบนเนี่ยจะแสดงระดับแบตเตอรี่นะก็จะมี low medium high นะครับแถบบนสุดก็จะเป็น high นะตรงกลางก็จะเป็น medium แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น low นะครับตรงกลางหน้าจอนะครับแสดงเวลาตัวเลขขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้ผมชอบนะดูเวลาง่ายนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็แสดงเลขเดือนแล้วก็เลขวันที่นะครับแล้วก็นาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีปุ่มไฟแยกมาด้วยนะคือด้านล่างนี้นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเปิดไฟหน้าจอนะครับไฟก็จะเป็นระบบ Electroluminescence นะหรือระบบ อี แอล นะครับการไปยังโหมดต่างๆก็กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ นะโหมดที่ สอง ก็จะเป็น World Time นะครับ ก็แสดงเวลาของเมืองต่างทั่วโลกนะครับ การเปลี่ยนเมืองนะก็กดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนนะครับนะในการเลื่อนเปลี่ยนเมืองไปยังเมืองต่างนะครับ โดยปุ่มขวาล่างเนี่ยหรือ forward นะครับก็เป็นการเลื่อนไปยังเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกของแผนที่โลกนะครับ reverse ก็ย้อนกลับไปทางทิศตะวันตกนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโหมด alarm นะ อันนี้ก็เหมือนกับนาฬิกา G-Shock ทั่วไปนะ คือมีการตั้ง hourly time signal นะครับ การเปิดปิดนะ ก็ใช้การกดปุ่มขวาบนนะครับ ถ้า on ก็จะมีรูปกระดิ่งขึ้นนะ นี้เป็นการแจ้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็ off ไปนะครับ หรือ alarm ส่วนอื่นนะก็กดปุ่มขวาล่างนะครับนะก็จะเลื่อนไปยังที่ alarm หนึ่งนะสองนะครับ alarm สาม alarm สี่ แล้วก็เป็น snooze alarm นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะมาที่ hourly time signal นะ ก็เหมือนกับนาฬิกา G-Shock ทั่วไปนะครับ มี alarm ห้ารายการนะ แล้วก็มี หนึ่ง รายการที่เป็น snooze alarm นะครับ แล้วก็มี hourly time signal นะโหมดถัดมานะครับก็เป็น stopwatch นะครับ ก็เป็นโหมดสำหรับการจับเวลาเดินหน้านะครับ การ start stop นะครับ อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะนะครับ start stop นะครับ แล้วก็ขวาบนก็จะเป็นการ reset นะฮะ โหมดถัดไปนะครับ ก็จะเป็น countdown timer นะครับ ก็เป็นการจับเวลาถอยหลังนะครับ สูงสุดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ start stop ก็กดปุ่มขวาล่างนะครับ ก็ reset ก็ขวาบนนะ การตั้ง countdown timer นะครับ ก็อาศัยการกดปุ่มซ้ายบนนะ adjust ค้างไว้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นการตั้งหลักชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นหลักนาทีนะ คือการเปลี่ยนก็อาศัยการกดปุ่มขวาบนขวาล่างนะครับ ในการเปลี่ยนเลข ปุ่มขวาล่างก็เป็น forward คือเดินหน้านะครับ ขวาบนก็จะเป็น reverse นะครับ ถอยหลังนะครับ คือถ้าเราตั้งเป็น ศูนย์ ชั่วโมง ศูนย์ นาทีเนี่ย ก็คือเป็นการตั้ง countdown timer ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งนาทีนะ ก็ย้อนกลับไปนะครับ หรือเดินหน้าก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นการเซตแค่ สอง ส่วนนี้นะ ชั่วโมงกับนาทีนะครับ เมื่อตั้งเรียบร้อยก็กดปุ่มซ้ายบนนะครับ เพื่อออกจากการตั้งค่านะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ timer นะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า Home Time นะ หน้าหลักนะก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีหน้า Home Time นะครับ มี World Time นะครับ มี Alarm นะ Stopwatch แล้วก็ Countdown Timer นะครับ การตั้งเวลาของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็อาศัยการกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ ปุ่ม Adjust นะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการตั้งเมืองนะ อย่างนี้ผมตั้งเป็น บี เค นะครับ การเปลี่ยนเมืองก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างขวาบนนะ หลักการเดียวกันนะครับ คือขวาล่างก็เลื่อนไปยังเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกของแผนที่โลกนะครับ ขวาบนก็ย้อนกลับไปทางทิศตะวันตกนะฮะ กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ เพื่อเลื่อนไปยังการตั้งค่าในตำแหน่งถัดไปนะครับ อันนี้เป็นการตั้ง ดี เอส ที นะ หรือ Daylight Saving Time นะครับ ซึ่งในบางเมืองหรือบางประเทศเนี่ยจะมีการชดเชยเวลาในช่วงหน้าร้อนนะครับ ให้เดินเร็วขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างที่ประเทศไทยเราไม่ได้ใช้ระบบเวลาแบบนี้นะ อันนี้ผมตั้งเป็น off ไปนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะครับ จะเป็น on หรือ off นะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นการตั้งการแสดงเวลาเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้า สิบสอง ชั่วโมงก็จะเป็นระบบแบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม อ่ะนะ คือถ้าเป็นตอนบ่ายเนี่ยก็จะมีตัว P ปรากฏที่หน้าจอนาฬิกานะครับ ให้รู้ว่าอ่ะเป็นเวลาช่วงบ่ายอะไรเงี้ยนะครับ ปกติผมก็จะถนัดเป็นแบบ ยี่สิบสี่ เอช นะ หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การเปลี่ยนก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะ เปลี่ยนเป็น สิบสอง เอช หรือ ยี่สิบสี่ เอช นะครับ ถัดมานี่ก็เป็นการรีเซ็ตตัววินาทีนะครับ ถ้าจะรีเซ็ตเป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็กดปุ่มขวาล่างนะฮะ โดยที่ถ้าวินาทีมันมีค่ามากกว่า สามสิบ วินาทีเนี่ย เมื่อเรากดปุ่มขวาล่างเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการรีเซ็ตวินาทีเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ปัดเลขนาทีให้ขึ้นอีก หนึ่ง นาทีนะฮะ ถัดมานะครับ ก็เป็นการตั้งชั่วโมงนะครับ ตั้งนาทีนะครับ การเปลี่ยนเนี่ยก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างขวาบนนะ ในการเลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะครับ ถัดมาก็เป็นการตั้งปีนะครับ แล้วก็เดือนนะฮะ แล้วก็วันที่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นการตั้งคีย์ก็คือเราอยากจะให้นาฬิกามันมีเสียงตอนที่เรากดโหมดหรือเปล่านะ บางครั้งเราเปลี่ยนโหมดแล้วไม่อยากให้มันมีเสียงบีบขึ้นมารบกวนนะครับ เราตั้งให้มันเป็น mute ได้นะครับ ก็คือใช้การกดปุ่มขวาล่างนะครับ นี่ก็จะเป็น mute แล้วนะ แต่ปกติผมก็จะเปิดไว้นะครับ คือเวลาเรากดเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ย มันให้มีเสียงบีบขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ทีนี้สำหรับคนที่ตั้งเป็น mute เนี่ย แล้วมีการตั้งปลุกไว้นะครับ เออ ไอ้ mute นี่จะไม่มีผลต่อการตั้งปลุกนะ คือถ้าตั้งปลุกยังไงเสียงก็ดังนะครับ มันจะปิดเสียงเฉพาะตอนที่เรากดเปลี่ยนหน้าจอนาฬิกาเท่านั้นเองนะ ไม่ให้มันมีเสียงบีบขึ้นมารบกวนนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ แอล ที ก็คือเป็นการตั้งระยะเวลาในการเปล่งแสงหน้าจอนะ ว่าจะให้มันมีแสงสว่างขึ้นมา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ก็คือ แอล ที หนึ่ง หรือจะให้มันนานขึ้นเป็น สาม วินะครับ ก็กดปุ่มขวาล่างให้เป็น แอล ที สาม อย่างนั้นพอเรากดปุ่มเพื่อเปิดไฟหน้าจอเนี่ย ไฟมันจะสว่างขึ้น สาม วินะครับ โดยมากผมก็เอา หนึ่งจุดห้า ก็พอแล้วนะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้ง power saving นะ เอ่อ นาฬิกาที่เป็นระบบทับโซล่าเนี่ยนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะดับหน้าจอตัวเองในช่วงประมาณทั้งสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้านะครับ ถ้าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยไม่ได้ถูกแสง แล้วก็ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของตัวนาฬิกานะครับ หน้าจอมันก็จะดับไปอ่ะนะ เหมือนเข้าสู่ sleep mode ไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ตั้ง on ไว้นะสำหรับนาฬิกาที่เป็นระบบทับโซล่านะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะ งั้นตัว พี เอส นะหรือ power saving ก็จะตั้งเป็น on ไว้นะครับ ถ้าจะ off ก็กดปุ่มขวาล่างนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะกลับเข้ามาสู่การตั้งเมืองก็วนลูปแบบนี้นะครับนะเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มซ้ายบนนะครับ เพื่อออกจากการตั้งค่า แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆนะของนาฬิกา Casio G-Shock ทั่วไปนะครับ แต่จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นนาฬิกาที่ใช้สายเป็นโลหะนะครับ ตามสไตล์ของนาฬิกาตระกูล mtg นะครับ แต่กรอบด้านหน้าของนาฬิการุ่นนี้จะเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทรงเดียวกับนาฬิการุ่น จี ดับเบิลยู ห้าร้อย นะครับ โดยนาฬิกา G-Shock ในช่วงช่วงต้นปี สองพัน เนี่ยมักจะดีไซน์ให้ส่วนของกรอบเนี่ยมีชิ้นส่วนของโลหะประกอบเข้ามาด้วยนะครับ ให้มันมีความหรูหรานะฮะ ดังนั้นพอนำทรงนี้มาทำเป็นนาฬิกาในกลุ่ม mtg เนี่ยก็จะสอดคล้องกับแนวคิดของนาฬิกาตระกูล mtg นะ ก็คือเป็นนาฬิกาที่มีการผสมผสานระหว่างส่วนของโลหะแล้วก็เรซินเข้ามานะครับ ลักษณะตัวกรอบก็แบบนี้นะครับ ก็จะมีความกลางประมาณนึงนะด้วยรูปทรงของมันนะครับ แล้วก็สายเป็นสายโลหะแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะปั๊มว่า G-Shock นะครับ เป็นแบบบานพับแบบนี้นะ ส่วนของเรือนสีดำนี้นะครับ นี้เป็นมาในโทนสีดำทองนะ ก็ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะครับ หน้าจอเป็นแบบ negative นะครับ ส่วนตัวสายนะครับ ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะ เป็นสีดำนะครับ อันนี้ตัวบานพับด้านหลังนี้ตรงนี้ปั๊มไม่เหมือนกันนะฮะงั้นถ้าเทียบกันนะครับ เรือนตัวสีดำเนี่ยจะปั๊มว่า G-Shock แล้วก็ mtg นะ ในขณะที่ตัวสีเงินเนี่ยจะปั๊มว่า G-Shock เฉยๆนะครับ ก็มีความแตกต่างนิดหน่อยนะ แต่ข้อเสียของนาฬิกาที่มันเป็นสีดำคืออย่างนี้นะครับ นาฬิกาโลหะสีดำเนี่ยพอใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วนที่มันเป็นสีดำมันจะลอกอะนะครับ แล้วมันก็ทำให้เห็นเป็นสีเงินๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับคนใช้นาฬิกาสีดำหรือรมดำแบบนี้ต้องเข้าใจนะว่าพอมันใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ตัวสีดำมันก็จะลอกหลุดออกไปอะนะครับ คือเนื้อโลหะเนี่ยเนื้อเหล็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีดำอยู่แล้วนะมันเป็นสีเงินนะครับไอ้ที่เป็นดำนี่คือมันทำสีมานะฮะงั้น ตรงนี้ก็มันได้ความเท่นะแต่ก็ต้องทำใจในเรื่องของการลอกนะครับนะอย่างเช่นตรงเนี้ย จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เวลาเราใส่ใช้งานเนี่ยก็จะมันจะเป็นจุดที่เราสัมผัสกับโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้มันเกิดการขูดขีดออกไปนะก็มีรอยเกิดขึ้นนะครับอย่างรุ่นนี้นะครับอันนี้หน้าจอมันขึ้นฝ้านิดนึงนะซึ่งมันเป็นอาการปกติของนาฬิกาที่ใช้ระบบทับโซล่านะครับหน้าจอมันจะขึ้นฝ้าแบบนี้นะฮะงั้นถ้าทำความสะอาดเนี่ยจอมันจะดำกว่านี้นะมันจะไม่ได้ติดฝ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนของกรอบตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีทองนะก็เหมือนเดิมนะครับสีทองนี้มันก็ทำสีมานะคือพอใช้งานไประยะหนึ่งถ้ามันมีการขูดขีดต่างๆตามกรอบที่เป็นโลหะสีทองเนี้ยมันก็จะเห็นเป็นเนื้อสีเงินๆของเนื้อเหล็กของเนื้อโลหะด้านด้านในอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาโลหะส่วนใหญ่เนี่ยผมมักจะไม่ค่อยใช้นาฬิกาที่มันเป็นนาฬิกาที่มีการทำสีรมดำมาหรือทำเป็นสีอื่นมาเพราะว่าพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะมันลอกออกไปนะครับมันก็จะเป็นเงินเงินนะดังนั้นนาฬิกาโลหะส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นเอาสีเงินไปเลยนะครับเป็นสีสแตนเลสไปเลยนะก็คือมันมีการขูดขีดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ลอกไปเพราะมันก็เป็นเนื้อสีโลหะเงินเงินอยู่แล้วนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มา review นาฬิการุ่น mtg m nine hundred ให้ดูนะครับก็เป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะเหมือนกับนาฬิกา G-Shock ที่เป็นพวก Radio Solar นะครับแล้วก็จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้ก็เป็นนาฬิกาที่ใช้สายโลหะนะครับก็ตามสไตล์ของนาฬิกาตระกูล mtg นะครับที่เน้นการนำเอาโลหะมาผสมผสานกับเรซินนะครับทำเป็นตัวนาฬิกาขึ้นมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ